สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนาป้าพาเที่ยวค่ะ วันนี้ฝนตกตกเนาะไม่รู้จะไปไหน ตกมาสองวันแล้วไม่ได้ไปไหน ถ่ายต้นไม้ข้างบ้านนี่แหละ รู้จักไหมเอ่ย นี่ลูกอะไร สีม่วงม่วง มีเปรี้ยวจี๊ดอร่อยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมันค่ะ ต้นมัน ต้นมันอยู่ตรงไหน นี่ต้นมัน เป็นเถาเล็กๆ ต้นเล็กนิดเดียว เดี๋ยวมันปีนขึ้นไปต้น มันปีนขึ้นไปที่ต้นทับทิม แล้วมันปีนขึ้นไปที่ต้นมะม่วง แล้วมันไปออกลูก นี่ นี่ลูกมัน ลูกมันเยอะมาก ออกลูกเยอะมากค่ะ โนนนเห็นไหม ไม่ต้องเล็งต้องเล็งอยู่ในหลายลูกมาก เป็นเยอะ นี่นี่นี่ เป็นอยู่ที่ต้นมะม่วง สูงสูง เก็บไม่ได้ <laughs> ต้องคอยมันร่วงก่อนถึงจะได้กิน เป็นเยอะค่ะ ดูดู เนี่ยค่ะ เสาวรส อยู่บนต้นมะม่วงลูกเยอะเลย เห็นไหมเห็นไหม เป็นเยอะ แต่สูง ไม้สอยก็ไม่ถึง บางทีก็ต้องให้ ให้ลูกมันสุกแล้วมันร่วงลงมา ส่วนมาก เอ่อ พอมันสุกมันก็ร่วงเลยลูกเสาวรส ไม่ต้อง ไม่ต้อง เสาวรสอร่อยมาก ชอบกิน แพงเนาะภูเก็ต แรกๆก็กิโลละเก้าสิบบาท ตอนนี้ก็เหลือหกเจ็ดสิบบาท ก็ลอง ซื้อกินบ่อยก็ลองเออ ลองปลูกดู ปลูกก็ ก็ออกลูกเนาะ ก็ได้ผลนะ เนี่ยลูกมัน ก็ได้ผลเนาะ เป็นเยอะ เป็นร้อยลูก เกินร้อยลูก เพราะมันจะทยอยออกมาเรื่อยๆ มันจะเป็น เป็นดอกตลอด ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่ปลูกแล้วรดน้ำบ้างเวลาฝนไม่ตก ก็มันปีนขึ้นไปต้น ต้นมะม่วง แล้วมันก็ไปออกลูก แล้วก็เก็บ มาให้ดูต้นไม้อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นขนุน ดูสิ ต้นมันนิดเดียวอ่ะ ต้น ต้นแทบจะเอาตัวไม่รอด เป็นลูกอีกแล้ว เป็นหลายครั้งแล้วนะ เป็นตั้งแต่ต้นมัน ต้นเล็กมากอ่ะ อันนี้ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย ดู เอาตัวยังจะไม่ค่อยรอดอยู่นี่ สูงไม่ถึงเมตร ดู เป็นลูกอีก ต้นไม้ต้นไม้บ้านนี้ ตอนเรามาปลูกสัญญากันก่อน ถ้าไม่เป็นลูกตัดทิ้งนะ มันคงกลัวมั้ง ก็เลยเป็นลูก บอกถ้าไม่เป็นลูกตัดทิ้งหมดเลย กลัวถูกตัดทิ้ง <laughs> กลัวกลัวถูกตัดทิ้งหรือเปล่า เลยเป็นลูก <laughs> เป็นหลายลูกแล้วนะต้นเนี้ย น่าสงสารนะ เอาลูกไม่ค่อยรอด แต่อร่อยมากค่ะ มัน มันเป็นต้นขนุนที่แปลก เนื้อมันกรอบๆเหมือนขนุน แต่รสชาติหวานเหมือนจำปาดะ ก็เลยไม่ตัดทิ้ง เพราะว่ามัน มันอร่อย แล้วก็มัน มันแปลก มันไม่เหมือนขนุนอื่น ก็งงๆ ทำไมมันเป็นแบบนี้ หรือเขาผสมมาตอน ตอนที่เราไปซื้อกิ่งเนาะ ไม่ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไง เนื้อมันก็สี สีส้มๆ เหมือนลูกจำปาดะ แต่มันไม่เละเหมือนจำปาดะ มันจะกรอบ มันจะกรอบเป็นขนุน แต่รสชาติหวาน แล้วก็กลิ่นจะเป็นจำปาดะ อร่อยมากค่ะ แต่สงสารต้นมันนิดเดียวอะ